เอาครับมาดูอีกทีแดด ยาม ยามเย็นนะครับน้ำ นะครับใช้แผ่นหกแผ่นนะครับ มอเตอร์สองแรงดูดสามออกสาม นะครับ ตอนนี้เย็นนะครับระดับแผงก็ยังหันให้ตามตะวันอยู่ นะครับคือไม่ได้ไปตามระบบนะครับเพิ่งจะเสร็จลองเทสดูนะครับ ปกติแผงนี้ต้องหันไปอีกทางนึงนะครับ เพื่อรับรับแสงเต็มๆอันนี้แสงเข้าไม่เต็มนะครับก็ออกขนาดนี้นะ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็น้องแอนกำลัง อ่า ทำความสะอาด นะครับ คือลูกน้องก็หนีหมดแล้ว นะครับทำเองเลยนะครับเช็คโวลต์เช็คแอมป์ ก่อนส่งงาน นะครับน้องแอนก็ปฏิบัติ การเองเลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็หกแผ่นนะครับ หกแผ่นนะครับ ก็มีการทำโครงสร้างด้วยมือเสือนะครับทั้งชุดนะครับ มือเสือทั้งชุดเลยนะครับ ครับนี่ปริมาณของน้ำ นะครับก็ เดี๋ยวไว้พบกัน ในคลิปหน้า นะครับน้องแอนนะ พบกันในคลิปหน้านะ
ค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับน้องแอนครับ หันหน้ามาหน่อยสิครับ โอเคครับ